อะไรยังไงแป้งทำลุ้นหลังโพสต์ภาพควงหนุ่มดินเนอร์ เป็นอีกหนึ่งสาวแซ่บสำหรับแป้งอรจิราแหลมวิไล เพราะไม่ว่าจะขยับตัวหรือว่าไปที่ไหน หรือทำอะไรก็ยังคงเต็มไปด้วยออร่าและเสน่ห์ที่ชวนมอง และแน่นอนว่าเรื่องความเซ็กซี่ของสาวคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเพราะหุ่นแซ่บชวนมองอยู่ตลอด ล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวแป้ง ได้โพสต์ภาพดินเนอร์กับชายหนุ่มคนหนึ่ง พร้อมแคปชั่นว่าฉลองทำให้งานนี้คุณแม่ลูกสองอย่าง เป้ยปานวาดได้เข้ามาคอมเมนต์ว่ายังไงซิได้มักจะเห็นว่าพักหลังมานี้ สาวแป้งนั้นมีภาพร่วมเฟรมกับหนุ่มคนนี้อยู่บ่อยๆ ก็ไม่รู้ว่าใช่หวานใจคนใหม่หรือเปล่า ต้องไปถามเจ้าตัวเองเลยจ้า